สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับวันนี้ลุงดำก็จะพามาดูไก่ป่าหูแดงนะครับนี่ ตอนนี้เจ้าของบ้านเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ลุงดำมาถ่ายไก่ป่า นี่ครับไก่ป่าออกลูกแล้วครับ นี่ครับยังออกไม่หมดเลยครับนี่ กำลังฟักไข่ออกลูกนะครับ ก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้เดี๋ยวมันจะนอนฟักไข่ต่อ นะครับแต่หูแดงมากนะครับติดตัวแม่มัน แต่กี่ใบไม่รู้นะครับนั่นแหละครับ ครับ เราก็มาถ่าย ไก่ป่าหูแดง นะครับนี่ แล้วลุงดาวจะพาไปดูที่ ไก่นู้นตัวของเขาอยู่นี่ เขาตอนแรกเจ้าของบ้านเขาเลี้ยงมาเพื่อ คือเขาเอาไก่ตัว ไก่หูแดงมาขันแข่งกันนะครับนี่ก็ดูนี่อีกตัวหนึ่ง ตอนแรกก็ลูกเยอะแต่นี่ตายหลายตัวแล้ว อันนี้ไก่เริ่มจะเป็นสาวสองตัว นี่ เข้าไปในบ้านเขานะครับของบ้านคนนี้ นี่ของบ้านที่ไก่ฟักนะครับนี่เข้าไปบ้าน นี่สองตัวนี่เข้าไปบ้านเขา ไก่เริ่มจะเป็นสาวตัวเมียทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวลุงดาวจะพาไปดูพ่อพันธุ์นู่น นะครับเดินไป นะครับนี่ แนว <coughs> ไก่บัง เราจะเดินไปนู่นไก่ป่า ไก่ป่า ไก่ป่าหูแดง นะครับนี่ เป็นตัวนี้ เห็นอยู่ นี่ครับพ่อพันธุ์ไก่ป่าหูแดง อยู่ฝั่งนี้ครับนี่ สองตัวนี้อยู่นี่ นะครับนี่ เดินไปแล้ว นี่ใกล้ๆนี่ วิ่งข้ามถนนแล้วนี่ นี่ ลูกไก่นี่ พอไก่ป่าหูแดงสองตัวอยู่เนี่ย ตึกนี้ก็เป็นตึกร้างบ้างมีคนอยู่บ้างนะครับนี่ นะครับนี่ ตอนแรกเขาเลี้ยงมาขันเขาเรียกว่าเจ้าของแรกๆผมเห็นเจ้าของเขาเลี้ยงมาไว้ขัน นะครับ เอาไว้ขันแข่งกันนะครับ พอหลังจากขันแข่งกันเดี๋ยวนี้ก็ นี่ หลังจากขันแข่งกันแล้วก็ ตอนนี้ก็ไม่มีการประกวดแล้วก็เลย ทิ้งไว้ออกลูกออกหลานนะครับนี่ ครับ ครับนี่ นะครับแต่ก่อนมีเยอะเขาก็ให้ลุงดำแต่ลุงดำก็ กลัวมันจะไปปนไก่ที่บ้านมันไปแล้วไปบ้านเขาวิ่งไปแล้ว นะครับ นี่ไปแล้วครับ นู่นไปแล้ว มีเยอะครับตอนนี้อยู่ในป่าก็มี ครับตอนนี้ก็เยอะ วิ่งมาก็เยอะโอ้ ตัวสองตัวเต็มเลยครับ ไปแล้ว ครับไก่ป่า อย่างนี้เลี้ยงก็มันนอนอยู่บนต้นไม้ต้นนี้ นี่ต้นนี้ นะครับเขาเรียกว่าต้นหูกระจง นอนอยู่ นะครับมีหลายตัวเหมือนกัน นะครับ ตอนแรกเขาเลี้ยงเอาไว้ขันแข่งนะครับ ขันแข่งแบบว่ากี่กุ๊กกี่กุ๊กอย่างนั้น ขันว่าเขาจะดีดนิ้วแล้วก็ไอ้ไก่พวกนี้ค่อยขันแข่งกัน ขันแข่งว่าตัวไหน จะขันเสียงดังเพราะ ไม่เพราะหรือแข่งแบบลักษณะว่า ดังเพราะแค่ไหน แล้วก็แข่ง กุ๊กไก่ก็เรียกว่าไก่ขันที่ว่ากี่ครั้งสองครั้ง นะครับหรือเขาเอาจำนวนบางทีก็ ขันเสียงเพราะบางทีก็เอาแบบ จำนวนที่ลักษณะว่าจำนวนมาก นะครับ วันนี้ลุงดำก็ไก่เดินหนีไปหมดเลย ลุงดำก็เดินตามดูนี่ นะครับ ไก่ป่าเขาเรียกว่า ไก่ป่าหูแดงนะครับนี่ นะครับเขามาจากที่เขาเลี้ยงประกวดขัน แล้วเขา ก็ทิ้งไว้เลย เพราะนั้นเขาบอกผมว่าอยากได้ก็มาจับเอาแต่ผมกลัวมันจะไปปนกับไก่หูขาวผม นี่นะครับนี่ ไปแล้วกลางคืนเขาจะนอนอยู่ต้นนี้นะครับ นอนอยู่ต้นนี้ นี่เขาเรียกต้นหูกระจงนอนตรงนี้เพื่อมีรังตรงนั้น นะครับ ลุงดำก็ขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วเขาบอกว่าให้ทำ นี่เราจะพาดูไก่แอบมาดูไก่ เสียงอะไรเสียงก็ฉีดยามา เสียงดัง นี่ไก่อันนี้ นะครับไก่กลางคืนไก่ เขาฉีดยาเข้า ไก่นี้ยังฟักอยู่เลยนะครับ ลูกเล็กๆยังไม่ออกยังฟักอยู่ ไปดูนี่ เราจะหากินตรงเนี้ย ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วโอ้ นะครับนี่เดินไปแล้วฝั่ง ครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับสวัสดีครับดูไก่ป่าหูแดงนะครับและต่อมาหลังๆนั้นก็ เอามาขันแข่งหลังจากนั้นตัวเมียมาเพาะเลยเป็นไก่บ้านอยู่นี่ครับ นี่แหละขันแข่งว่าดังกี่กุ๊กกี่กุ๊กนะครับ นี่เพาะไม่เพาะดังนานไม่นานนะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับไก่ป่าหูแดงครับ นำมาขันแข่งกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ปล่อยแล้วครับสวัสดีครับ